สวัสดีครับอยู่กับ PJNfamily นะครับวันนี้ผมก็จะมาวาดเหล่าอสูรจันทรานะครับแล้วก็คิบุสึจิ มุซันก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับโอเคครับคนแรกก็คือบอสของฝั่งอสูรเลยครับคิบุสึจิ มุซันนะครับ ก็จะเริ่มร่างเส้นด้วยดินสอ เอช บี นะครับแล้วก็โดมะนะครับ อสูรข้างขึ้นที่สอง แล้วก็ตามด้วยอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งครับ โคคุชิโบ แล้วก็ นาคิเมะนะครับ แล้วก็อาคาสะครับผม อาคาสะครับ แล้วก็ตามด้วย ฮันเทนคุครับผม ฮันเทนคุนี่ผมวาดแค่ตัวเดียวนะครับจริงๆเขาจะมีหลายร่างมาก แล้วก็ตามด้วยเคโค แล้วก็ดาคิครับ ดาคินี่จะมาใน ซีซั่นสองนะครับ แล้วก็เกียวทาโร่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเอ็นมุ อีกตัวตัวนี้เป็น สีส้มสุนัขของเซนิสึนะครับก็คือไคกาคุครับ แล้วก็ตามด้วยรุยนะครับ สำหรับรุยกับเอ็นมุจะเป็นอสูรข้างแรมนะครับ คราวนี้ก็จะเก็บรายละเอียดครับรอบสองรอบแรกผมจะจะร่างเส้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับโดยลงน้ำหนัก ก็ดินสอ เอช บี เหมือนเดิมครับก็เป็นดินสอกดนะครับ เอช บี เหมือนเดิมแล้วก็มาไล่น้ำหนัก ก่อนที่จะตัดเส้นนะครับ ฮันเทนคุกับเคียโคนี่ ยังไม่ยังยังยังไม่ ยังไม่ปรากฏในเนื้อเรื่องที่เราดูในทีวีนะครับ โอเคก็เก็บรายละเอียดทุกตัวนะครับให้ครบ ครับ แล้วก็ใช้ยางลบ ลบนะครับแล้วก็คราวนี้มาตัดเส้นด้วยปากกาตัดเส้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะภาพมันเล็กนะครับผมจะไม่ใช่ไม่ใช้ปากกาตัดเส้นเส้นใหญ่เพราะมัน เส้นมันจะเลอะนะครับ ก็มาไล่ตัดเส้นไป โอเค ดาคิจริงๆสวยนะครับ แต่ว่าในรูปนี้เหมือนจะปีศาจปีศาจหน่อย นะครับ มีเส้นเลือด มี เหมือนรอยแตก ในหน้า แล้วก็โคคุชิโบ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการวาดหล่ออสูรนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปเป็นการลงสีนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม